สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เราจะพามาดู Thrift Store แล้วก็เป็น Thrift Store ที่เป็นร้านเฉพาะขายเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ขายพวกเฟอร์นิเจอร์วินเทจ
Antique
เออเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะว่าร้านขายของมือสองที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ antique เนี่ยราคาเท่าไหร่ ไปดูเฟอร์นิเจอร์กันด้วยเป็นยังไง
จะแพงไหม
โอเค เข้ามาก็มีกลิ่นความวินเทจเลยครับ ลองเข้าไปดูกันดีกว่าอะไรยังไง เป็นคริสตัลเลย นี้ขายเป็นคู่นะ แต่ขายเป็นชิ้นแหละ มีเป็นคู่ ตัวละยี่สิบห้าเหรียญ อืม เรามาเจอไปไม้ ราคาไม่ธรรมดานะครับ ไปไม้เนี่ย ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเหรียญ ตัวข้างในนั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะ ไป โซฟาชุดนี้เขาเขียนว่า Morini Sofa Chair เลขสามหกห้า อย่างตัวเนี้ย ถ้าไปในอินเทอร์เน็ตเขาจะขายราคาเกินไปตั้งแต่ สี่พันหนึ่ง แต่ที่นี่ขายอยู่ที่ สามพันแปดร้อย เหรียญ ก็เป็นเก้าอี้ดีไซน์ครับ เป็นหนังแท้ เป็นเงินไทยก็ประมาณสักแสนกว่าบาท แสนสอง แสนสามประมาณนี้ครับ บรรยากาศในร้านนะครับ Thrift Store ก็คือเป็นของมือสองเนาะ
ลงวาง
เป็น shelf ของขวดไวน์นะครับ
ลดเหลือร้อยสามเก้า
นี่จากราคา สองร้อยยี่สิบสี่
สอง เดี๋ยวเริ่มแรกสองเจ็ดเก้าแล้วก็สองสองสี่ค่อย
อ่า หนึ่งสามเก้า เก้าอี้คลาสสิกเลยแบบอเมริกัน นี่ราคา ห้าสิบห้า เหรียญ เป็น light wood ก็เป็นไม้ ash ครับเขาเขียนไม้ ash ด้วย ห้าสิบห้า ก็ประมาณสักไม่เกิน สองพัน บาท รูปละตีว่าประมาณ เก้าสิบ เหรียญ เก้า สามพัน ประมาณนั้น
เออ
อย่างเปียโนตัวนี้ ราคา อ๋อ ขายแล้วด้วย เปียโนยี่ห้อบาววิน อ่าเขาขายแล้วนะครับ เขาแปะป้ายสีแดงละ แต่ไม่รู้ราคาของพรมครับ พรมก็น่าจะเป็นยูสอะ อย่างพรมตัวนี้ลองดูกัน ราคาประมาณ สี่ร้อย เหรียญ ประมาณสัก หมื่นห้าพัน ประมาณนี้ครับ อืม แล้วก็มีพวก floor mat นี่อย่างตัวนี้ อยู่ที่ สองร้อย สามร้อย เหรียญ พรมปูพื้น อ่ะ อย่างเปียโนตัวนี้ เปียโนไม้งานวินเทจนะครับ ตัวนี้ราคาเขาเขียนว่า สองร้อย เหรียญ เออ ใครรู้จักยี่ห้อพวกนี้บ้าง ถ้ารู้จักก็อาจจะไม่แพงเลยนะครับ ของพวกนี้เป็นของวินเทจ ให้ดูชุดโต๊ะตัวนี้ราคาไม่ธรรมดานะครับ คล้ายๆบ้าน คล้ายๆเขาเรียกอะไร โต๊ะที่บ้านเมืองไทยขายกันเลยเนาะ
ไทย อืม
อันนี้เป็นแบบเขาเขียนว่าเป็น Monkey Pot Walnut seven foot ราคาอยู่ที่ สามพัน เหรียญประมาณ
ไม่ต้องขยับ
มีโคมไฟด้วยข้างบนนะ chandelier chandelier ตัวนี้ อ่ะ นี่ของใหม่อ่ะ เขาเรียกอะไร ของใหม่ประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็มีเยอะอยู่โคมไฟ เราจะหาเฟอร์นิเจอร์ไม้กันไม่ว่าจะได้ไหมวันนี้
สองเก้าเก้า
ทีว่าสามร้อยเหรียญ โต๊ะนี้โต๊ะใหญ่
ใหญ่เออ
นี่เราเจอตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นงานดีไซน์นะครับ โคมไฟ นี่เขาเขียนว่า Tom Dixon Lamp ราคาอยู่ที่ แปดร้อย เหรียญครับ ชุดนี้อ่ะ หนักมาก
เออ น่าจะของแท้
โอ
น่าจะงานดี้ไซน์แท้ว่ะ
สี่ สี่ เขาเรียกอะไร โคมไฟสี่ สี่อันเนาะ
อืมที่เราเห็นใน Design Connect
อืม ส่วนใหญ่เราจะเคยเห็นอยู่ตามหนังสือครับ ของพวกเนี้ย ในนี้ก็จะมีมุมซ่อม มุมเขาเรียกอะไร บุผ้าใหม่ เลือกได้ครับ ก็เป็นลุงนั่งทำอยู่คนเดียวเลย เลือกผ้าได้ เลือกหนังได้ เปลี่ยนอะไรก็ได้ ไอ้โคมไฟตัวนี้ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ประมาณ สามร้อยกว่าบาท นี่ สิบแปด เหรียญ เออ ตรงนี้เท่าไหร่อีก อันนี้ฮัมตี้ดัมตี้เนาะ เขาเขียนว่า ต้องไปต่อสายใหม่ อันนี้ สิบห้า เหรียญ นี่ของเขาขายกันหมดแล้ว เก้าอี้ โต๊ะ โต๊ะนี้ก็สวยนะ โต๊ะใหญ่
เออ
เอาโต๊ะนี้ไปพร้อมชุด เห็นไหม ขายละ ชุดเก้าอี้ นี่ ส่วนใหญ่ที่นี่งาน painting เยอะครับ นี่ก็เป็นงาน painting นะ Girl with Dog ห้าสิบห้า เหรียญ นี่ก็เป็นงาน painting painting ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ นี่เราลงมาชั้นล่างนะครับ ดูเขาบอกว่าเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ โฮมออฟฟิศ เก้าอี้อะไรเงี้ย อ่า เรามาตามหาพวกงานเก้าอี้ ของที่เนี้ยร้านส่วนใหญ่เขาก็จะมีร้านรับซื้อของที่ที่คนไม่อยากได้หรือบางทีถ้าตามบ้าน เขาก็จะเขียนแจกฟรีเลยของพวกนี้ นี่เท่าไหร่ร้อยเก้าสิบห้าเหรียญโอเคเหรอ หกพัน
อืม
เจ็ดพัน เออสวยดี
ไว้วางของโชว์
เออร้านดูวินเทจดีเนาะ
อันนี้ bookcase
อ่า bookcase นี่เราเจอตู้ตัวนี้เป็น solid wood ก็คือไม้จริงอะครับไม้หนาๆเลย เขาเขียนอยู่ที่หน้าตู้เขาเหมือนมีสัญลักษณ์ว่า หนึ่งพันหก ร้อย
เก้าสิบเอ็ดแล้วเว้ย
เก้าสิบเอ็ด ตีว่าตู้นี้อายุประมาณเกือบเกือบสี่ห้าร้อยปีอะตู้เนี่ย solid work อะ
อืม
เราไปดูราคากันราคาอยู่ที่ โอ้หกพันแปดร้อยเหรียญครับเขาเขียนเลยว่ามาจาก seventeenth century มาจากยุคศตวรรษที่สิบเจ็ด
ใช่สไตล์เอเชียเอเชียอยู่แค่ สองลูก
อืมนี่ของจีนเลยครับ ก่อนหน้านี้ข้างบนผมก็เห็นนะก็จะมี งานจีนๆนี้อยู่บ้างเนาะ
เอเชีย
นี่เราเจอนี่หมอนสามเหลี่ยม หมอนสามเหลี่ยมนี่มีราคาด้วยนะอยู่ที่โอ้ my gosh ร้อยห้าสิบเก้าเหรียญเนาะ มือสองร้อยห้าสิบเก้าเหรียญหมอนสามเหลี่ยม อือหือประมาณห้าพันหกพันนะหมอนน่ะ ไทยแน่นอนอันนี้ดูราคาดีกว่า
ร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าประมาณสักห้าพันนะเนี่ย
อันละตัวละ
ตกอันละนะไม่ใช่คู่นะนี่ไปขนของบ่อสร้างมาขายให้นี่ดีกว่า <laughs> วินนี่สวยโอเคตรงนี้เป็นมุม clearance ครับ clearance dishes เป็นพวกจานดูซิมีอะไรสวยๆไหม นี่นี่จานนี้สวย ราคาจากเจ็ดเหรียญเหลือสามเหรียญนะครับ จานอาจจะมีเป็นชุดบ้าง แล้วก็อุ้ยอันนี้ก็สวยนะเฮ้ยนี่ที่เมืองไทยเขาฮิตกันหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ยี่ห้อเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของอังกฤษ
อ๋อแต่ลายคล้ายๆกันเลยเนาะ
อืม
อันนี้ขายทั้งชุด ทั้งชุดทั้งหมดนี่เลยนะประมาณยี่สิบ ยี่สิบใบมั้ง
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าเหรียญประมาณพันกว่าบาทเออก็
นี่เป็นโซน outdoor
นะนี่อย่างแมวง่ายๆอ่ะแมวปั้นเฮ้ยตัวนี้น่ารักดียี่สิบห้าเหรียญหัวเป็นแมวแต่นั่งโยคะอยู่ แล้วก็ นี่ก็ยี่สิบห้าเหรียญแล้ว mermaid mermaid สามสิบห้าเหรียญ mermaid นั่งห้อยขาคือตรงนี้เป็นมุมรับซื้อครับ ใครอยากเอาอะไรมาขายก็เอามาเขาเขียน condition นะว่าต้องไม่ต้องสะอาดและต้องไม่พังด้วย
อืม
ส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ ต้องไม่มีพวกแตกเนาะไม่มีสนิม อ่าไม่มีพวกการเสียหายอะไรต่างๆ แล้วก็ต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า item ต่อหนึ่งครั้งในการเอามาขาย เนี่ยแผ่นเสียง ที่แผ่นเสียงเรามายืนดูอยู่ เราชอบปกอันนี้สวยดีสามเหรียญของนักก็เลย เวสมอนโกเมอรี
อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ เห็นมีสองอัน
เอาไว้ข้อ bluegrass ครับ อันนี้
ยี่สิบเก้าเหรียญ
เอ่อราคาต่อเซตเซตเก้า
กี่ชิ้น อ๋อ มีเก้าชิ้น
เซตเก้าชิ้น นี่อย่างนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็น Barrel Bluegrass Cracker สิบห้า เหรียญ
หมายถึงให้ใส่แครกเกอร์เหรอ
อ่า ไว้ใส่แครกเกอร์น่ารักมากเลยอะ งานสีน้ำเงินหมดเลยดูดิ เออ
จานนี้ก็น่ารัก
เออ เอาแก้วตัวเนี้ยเป็นแก้ว wine glass ราคา สิบห้า เหรียญเนี่ย แปดใบนะ สี่สิบห้า เหรียญ เป็น Waterford Crystal Wine สี่สิบห้า เหรียญ สี่สิบห้า เหรียญนี่มี สาม ใบ เป็นเซต ราคาต่อเซตนะครับ คริสตัล สี่สิบห้า พันกว่าบาทเอง แล้วก็ มีพวก งานคริสตัลเยอะ เมื่อกี้เจอขวดเหล้า อ่าขวดนี้ขวดนี้ นี่ก็สวยดี ขวดวิสกี้ นี่ก็เป็นคริสตัล สามสิบเก้า เหรียญ
นี่
เอ่อชิคาโกของออร์แกน
ไปที่สอง
มันเป็นงานโบราณนะอันนี้ ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ Liberty Organ เก่ามากครับอันนี้ขอดูหน่อยมันเป็นไม้ลูก
เป็นอย่างเงี้ย
นี่
มันไม่มีเสียงอะ
ใช่ไงมันจะต้อง
มันพังแล้วไงชิ
มันเป็นกระเป๋าไว้เขาไว้เดินทางสมัยก่อนนะเนาะ
อืม
ไปชิอย่าเหยียบอย่าเหยียบร้านวินเทจมือสองเนาะพามาดูของก็มีถูกบ้างแพงบ้างครับ แต่โดยรวมผมสนใจพวกแก้วนะ เนาะพวกแก้ว
คริสตัล
พวกเออดูสวยดีอะกับราคาที่จ่ายไปแล้วขายยกเซต
คุ้ม
โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ให้พวกเราด้วยละกัน
พวกเรา เป็นกำลังใจ
ครับ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกันว่าเราจะพาไปร้านไหนต่อ ใครอยากให้เราไปร้านไหน หรืออยากให้พาให้เราพาไปดูอะไร
คอมเมนต์ได้
เออคอมเมนต์ได้เลยครับ บอกเราได้แล้วเดี๋ยวเราพาไปดู